หมกอยู่พี่น้อง แต่ว่าไปลวกอันขยะออก จักสิเหลือพอกำบ่ นี่มาหาสอนฮวกน้อยพี่น้อง แต่พอเห็นมันลอยเบิ่งมันสิถืกบ่ เอิ้นยายกินเอาผ้าสอนออกมา สิได้หมกบ่พี่น้อง มา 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 มาสอน มาสอน มาเบิ่งผ้าสอนแม่ แต่อย่าหัวคือหยัง ผ้าสอนอ้อๆ พุ่นล่ะ
บ่เห็นคือมื้อเช้านี่วะ
มันตักเอา ข้อยก็บ่ได้ส่องมัน ข้อยบ่ฮู้ว่ามันแหม
เดี๋ยว
แต่ข้อยเห็นซ้ำๆ หวิงนี่ล่ะ มันเฮ็ดด้ามแหม
เดี๋ยวเขาก็เฮ็ดเป็นสามงาม เดี๋ยวเจ้าจะย่างเร็วนี่ฮะ ไปไล่ฮวกลงนี่ มันลงไปอยู่
บ่เร็วดอก
ตอนฮวกบ่ได้ย่างเร็วดอก มันย่างเร็วมันบ่ทัน อูมันนั่นไปบ่นี่ก็
จังใดก็ไปเฮ็ดตรงเอาปลาซิวให้แน่
ใส่ตรง
สิเฮ็ดปลาแดกส้ม
หลายไปไว้แค่
ปาดแล่น ข่อยถ่ายคลิปอยู่ ข่อยบ่ทันได้ลงอยู่ ข่อยลงหลายอย่างแล้วมื้อนี้ มันสิแพร่บ่ มันสิบ่เน่าอยู่ป่าติ
มันมากวนโดน
มันจังใดจังค่อยอั่น มันคือบ่อืดบ่อีด มันสิยังได้กินบ่นี่
มันมากวนโดนอยู่ติ คือยังบ่เห็นคือมื้อเช้า
เฮ็ดจังว่าตัว
มันแล่นลงไปย่างอยู่ที่บ่เห็น
แล่นเล่นอยู่เฮือนอยู่นี่เนาะ แจกหลอกแจกแหลกอยู่แต่ผู้เดียวเด้ แสดงว่ามันเคยมา ตะกี้มันแล่นว่าซั่นเนาะ บัดนี้มันเป็นหางบ่ คือจังใด
มันมีรุ่นใหม่เรื่อย ห้อง มันบ่แม่นคนรุ่นเก่า ได้จีนให้เขาส่งแล้ว เวียดนามนี่
บ่อืดบ่หยังเลยเนาะ
บ่เห็น
บ่มี ข้อยก็บ่เห็น
เดี๋ยวๆ ช้าๆ ใจเย็นๆ
เบิดแท้เบิดว่า แสดงว่ามันควรเอาฝั่งนั้น แม่นบ่พ่อ ควรฝั่งนั้น
มันตรงบ่วะ มันเจ้าฟังนี่ เดียว
แต่ว่าอืดอยู่เด้
ปากแบบว่ามันสิอืด
<laughs> ข่อยว่าข่อยมักมันเป็นตาฮักดี <laughs> ตายตายตาย ปวดเยี่ยวอ่ะ <laughs> เยี่ยวเลยติ ปวดเยี่ยวแฮงหั่นนี่ มันบ่มีหยังดอก มันสอนเอาเบิดคักเบิดแน่
ข่อยมาเบิ่งอยู่เนาะ
เพราะว่าแม่นเฝ้าอยู่นี่ เบิ่งมันบ่มีเลย ตัวน้อยๆ ก็บ่มี
สิบ่มีผู้ใดหัวซ่าเนาะ
ตักไปนำฝั่งนี่
กล้าด่าเขาสิ นี่ดิ มันอยู่ลึกๆ มันอยู่ลึก มันอยู่ลึก อุ้ย หลายๆ
เออ
บาดนี้ละบาดเดียว มันอยู่ลึกจัง
สิบ่ได้สอนไปทางพุ่นติ
ไป เดี๋ยว ย้อนเขาไป กินกินกิน
กินอยู่
หลายอยู่ พ่อหมกแล้ว มันเป็นนั่งกัดเจ็บเลย
ห่วย
นั่งงองแงง
มันตัวมันดี
นี่ยาก็มีบ่ ยา
ใหญ่ไป
เป็นเรื่องเลย ยานี่ยา
มันด่าแม่ใครบ่
กวาดเด้อ ใส่ไปเฮ็ดเวียกบ้านบ่
เออ ไปเวียกบ้านพุ่นล่ะ โอ้ย ไปพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวสิเอากล้องมาให้เบิ่ง สอนอีกจักบาทหนึ่งเนาะ
สอนเบิ่งก่อน ถ้าเทื่อย่างไปมัน
เทื่อมันอยู่อันนั้น
ถ้าเทื่อมันลง
โอ้ย ได้แล้วพี่น้องบาทหนึ่ง สอนอีกบาทสองก่อน ให้พี่น้องชมก่อน หมวกน้อยนั่น เอาเหยาะแล้วนั่นน่ะ สอนอีกจักบาทก่อน สิบ่ได้หมกอยู่บ่พี่น้อง หมกอยู่พี่น้อง แต่ว่าไปลวกอันขยะออก จักสิเหลือพอกำบ่